หลังจากมีดราม่าบอสนกพงศกรพี่น้องคะหลายๆคนค่ะก็ออกมาปกป้องพ่อจ๋าค่ะ ซึ่งใกล้ตัวทั้งนั้นพี่น้องคะคนใกล้ตัวนี่แหละสำคัญคือเพิ่นรู้เห็นนำพี่น้อง แต่คนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าไปต่างๆนานานู่นนี่นั่น แต่เขาไม่ได้อยู่ใกล้ชิด ล่าสุดพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นมามีตู่ประกายดาวก็ออกมาปกป้อง น้องอาอายสกุณาก็ออกมาปกป้องพ่อจ๋าแต่ยังไม่จบล่าสุดพี่น้องคะอย่าให้ถึงบอสนุ ล่าสุดค่ะทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหคได้ออกมาไลฟ์สดเลยออกมาปล่อยคักๆเลยพี่น้องคะว่าถ้าปึกหลายกับมาฟังบอสนุเพิ่นเว้าพี่น้องคะว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นเรารู้เห็นแค่ไหน อย่าคอมเมนต์อีหยังมั่วๆพี่น้องคะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ เฮาบ่ฮู้จริงแหมพี่น้องอย่าสะจุดชนวนเห็นด้วยตาซึ่งบอสนกพงศกรเพิ่นสิเป็นคนที่แบบว่า ทุกทิ้งอย่างเพิ่นสิลงมือเฮ็ดเพิ่นบ่ต้องมาประกาศให้คนรู้ดอกพี่น้องคะว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นพาลูกเพิ่นไปจั่งใด เพิ่นพาลูกเพิ่นไปหาหมอจั่งใดบ่ได้ไปบอกพี่น้องเมื่อสู่เขาสู่คนดอกพี่น้อง แต่จริงๆแล้วน่ะ อ๊ะอายสกุณาพรน่ะที่ไม่สบายน่ะพ่อจ๋าพงศกรส่งถึงมือหมอแล้วเป็นโรงพยาบาลเอกชน แล้วน้องก็อยู่ห้อง VIP เลยพี่น้องคะอันนี้พ่อมีประเด็นพ่อมีกระแส เพิ่นก็จังเอาออกมาให้เห็นดอกพี่น้องคะแล้วล่าสุดเรื่องนี้บอสนุนะคะ เพิ่นก็สุดจะทนคือกันกับคนประเภทนี้ จนเพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดเว้าถึงประเด็นเรื่องนี้พี่น้องมาฟังจากบอสนุเลยค่ะ
ศูนย์เว้ย แต่อีหยัง ยากตายตั้งแต่ โอ้ย เงินคักเงินแหน่อยู่ดอกคน เริ่ม ความเป็นไปเป็นมาเขาไปเดินขบวนแห่แม่นบอ เขาไปเดินขบวน แห่เอียงก่อบุญบั้งไฟ เมื่อนั้นข่อยบ่ได้อยู่ซื้อเมื่อนั้นข่อยมีงานรถแห่อยู่พนมไพร นี่หมอเขาจะมาข่อยเสียงแหบนี่ มันข่อยร้องเพลงหลายเนี่ยข่อยกินเหล้าหลาย
<laughs> ชัดเจนมาก
มาที่นี่ เขาไปเดินขบวนก็เห็นอยู่ก็เลยว่าเอาสะดอก อันผู้จัดงานมีเขาเจ้าคือว่าเฮ็ดอัน เฮ็ดรถที่มีอัน ยังก็เฮ็ดรถที่มีอันห่มให้หลานแหน่สะดอกมันดังเด็กน้อย มาที่นี่ นางก็เลยเป็นไข้ ความเด็กน้อยเป็นไข้ไหมเข้าใจบ่ความน้อยเป็นไข้ ความน้อยเป็นไข้ลูกหลานเขาไปตากแดดมันก็ไข้มันก็เรื่องธรรมดาไม่เรื่องปกติ
ค่ะ
ไม่เรื่องปกติบ่คือจังได เพราะมันเป็นไข้แล้ว พ่อก็ถามพ่อกับ จังสันจังสี่ยาก็ว่าหลานไข้ พ่อยาว่าหลานไข้แล้ว ยกที่หนึ่งเริ่ม พ่อว่ายาหลานยาว่าหลานไข้แล้วพ่อก็เลยว่าสิพาไปหาหมอทั้งที่
<laughs>
เวทีเครื่องเสียงโน่นนี่นั่นเขาโทรมาบุญไหว้ไพ่บือบักตนย่าคนกูเพียกูนั่งอยู่ขอนแก่นก็ได้กูสาที่ไปเป็นศิลปินรับเชิญ โดยที่ว่าต้องเฮ็ดหยังบ่ต้องรับผิดชอบหยังเลยเนี่ยเอากับกายกูไปต้องเป็นน้ำนี่เบิ่งซอยเขาอีกทุละ แทนที่พวกตะกอนคนจัดการทุไทยพวกตะกอนอยู่ไสเนี่ย อันพาลูกมาหาหมออยู่ อุดรปะนะ พาลูกมาหาหมออยู่อุดร ฟังเด้อ พาลูกมาหาหมออยู่อุดร มึงฟังกู ลูกอีแตงลูกอีดา ลูกอีบุญแตงลูกอีดามา มึงให้เงินขาดฟัง พอพาลูกไปหาหมออยู่อุดร มึงมีอย่างต้องดราม่าอีก เขาไปพาไปหาหมอแล้ว พ่อพาไปหาหมอแล้วพาอาอายน่ะไปหาหมอ พ่อพาไปหาหมอแล้วหมอก็เลยว่านางก็เลยคือเด็กหน่อยมันถือแดดมันก็เหงาวะ ถือแดดก็เหงาเป็นบ่ต้นตัวบัวไปได้ตัวบัวผู้ใหญ่ตั้งขนาดผู้ใหญ่ก็ยังไข่ขึ้น เด็กน้อยมันกับเรื่องธรรมดา เขางานบุญเนี่ยเขาปีละเชีย ยันมาล่ะ พอไปหาหมอเด็กหน่อยมันเหงา อาอายความเด็กหน่อยมันก็ที่ท้องทิศอักเสบเนี่ยเป็นนั่นแน่เป็นไข่เป็นนี่แน่ มันก็ไข่ละเด็กหน่อยมันเกิดจังไหนพวกสกอนว่าเป็นหมอไหม สูเขาว่าเป็นหมอพร้อม สูก็เรื่องมากเอียง ข้อเขาพาไปแล้ว เขาก็เลยไปส่งไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลเขาบอกไปโรงพยาบาลรัฐบ่ต้องไปนั่งทานั่งคล้องนั่งคอยฟังเด้อฟังปากกูโรงพยาบาลวัฒนามึงรู้จักไหม โรงพยาบาลเอกชนอุดรธานีน่ะ เขาไปส่งไปฮอดพุ่น ไปฮอด คนไข้ขาคนไข้ขาพุ่น แล้วแต่เขาเถียวมือสวดดัก บายชีออกไข่หุ่นตัว มึงเตะ และอีกอย่าง แฟนคลับ คนที่มาทำประกันให้อาย อาอายมีประกันนอนโรงพยาบาลพร้อม นางมีประกันนอนโรงพยาบาลฟรีโดยที่ไม่ได้เสียเงินจักบาททุกคนใจโบทุกคนใจโบ ทุกเหตุใบชีวิตสูนั่นมึงสู้ไปต่อแถวโรงพยาบาลรัฐอยู่บอกคือจังไหนบาทเว้ย พอไปส่งโรงพยาบาลแล้ว หมอก็เลยว่า อาการมันยังบ่ค่อยทันได้ดีขึ้น นั่นพี่ระดาว่าหนูกับใคร เพราะอาการว่ายังบ่ได้ดีขึ้น นอนโรงพยาบาลได้บ่หมอเขาก็ถาม ก็เลยว่านอนใด ผู้พอเลยว่านอนใด ผู้พอก็ดี เพราะว่าต้องไปงาน ลูกก็ไปงานบ่ได้แล้ว กลุ่มปิดกับเปิดกลุ่มให้คนเข้ามาแล้วเสียวหยังให้คนเบิง
ค่ะ
ง่าฮอดเต้าหยอง น้องเต้าหยอง ไปรับเชิญแต้วกลับมาฮอดบ้านอะผู้อายโทรนำว่า อันหยองน้องไข่กลับมาขึ้นไลฟ์สดน้ำอายเนี่ยก็มาขึ้นเวทีน้ำอายเนี่ย เต้าหยองเนี่ยขับรถไปผู้เดียว
ค่ะ
ยกความดีความชอบให้น้องพุ่นน่ะ เต้าหยองขับรถไปเพื่อซอย ไอ้นก แทนอาอายเพราะอาอายบ่สบายเขาโรงพยาบาล เข้าใจไป
ค่ะเบิ่งดูพี่น้อง
บัดนี้
ชัดเจน
เขาก็ขึ้นเขาก็ต้องกลับมาขึ้นคอนเสิร์ต ลูกอยู่โรงพยาบาลหมอเป็นรอยยากะอยู่ สูเสียพ่อไปนั่งเฮ็ดหยังมันเฮ็ดหยังบ่เป็นมันฉีดยาก็บ่เป็นเนาะ เออ กูเงินให้เงินขาดสูอยู่ คิดได้จังไดเอา ศูนย์
พี่น้องซ้ำนี่ก่อนนี่คือ
ศูนย์คักศูนย์เนี่ย
ยกแรกที่บอสนุออกมาอธิบายกับเรื่องนี้พี่น้องจบที่บอสนุทุกอย่างจบที่บอสนุบอสนุรับจบพี่น้องคะผู้ใดมีดราม่าผู้ใดมีข้อสงสัยอีหยังอย่าให้ถึงมือบอสนุ ถึงแล้วคือปิดจบพี่น้องคะนี่แหละสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทาง ผู้บริหารเพิ่นเหมือนกับเพิ่นถ้าคอมเมนต์แบบนี้คือจังเพิ่นขี้ร้ายเนาะพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามานี่เหมือนกับเพิ่นบ่ดูแลเหมือนกับเพิ่นบ่ใส่ใจ แต่ขอโทษพี่น้องคะอาอายสกุณาพรมีประกัน นอนโรงพยาบาลบ่ได้เสียเงินจักบาทเพิ่นเฮ็ดให้อย่างดีเป็นโรงพยาบาลเอกชนห้อง VIP อย่างดีพี่น้องคะนี่ล่ะสำหรับเลียงเล่านี่ก็ถือว่าจบนะคะจบที่บอสนุค่ะเพราะว่าเพิ่นได้ออกมาเว้าแล้วก็ถือว่า ชี้แจงชัดเจนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้เรื่องนี้ก็คือจบนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ เคลียร์เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ